Anime Evolution Simulator ท่านผู้ชมอยู่กับกูเองชื่อสุหล่อมาตายควันตะลึงครับผมเราอยู่กับ map ส้นตีนอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้ครับผมนะมีน้องเขาส่งมาให้ผมเล่นก็บอกว่าพี่สนุกมากเลยนะพี่นะมันคล้ายๆแบบอนิเมะไฟตงไฟติ๋งสมัยก่อนเลยไม่กูเสียตังค์เล่นอีกแล้วเออโอเคได้ วันนี้ขอสักห้าพัน Robux แล้วกันอย่าลืมนะทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์ช่องนี้ด้วยที่สำคัญอย่าลืมซื้อเสื้อ maokuma ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อกูนั้นมีตังค์แดกข้าวโอเคไหมขอบคุณมากราคาแค่สิบ Robux เองก่อนอื่นมาดูกันก่อนครับผมว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะครับขอแปลก่อนยินดีต้อนรับสู่อนิเมะ มีโค้ด สามสิบห้าเค คลิกเพื่อรับรางวัลซื้อฮีโร่ด้วยเหรียญเพื่อกลายเป็นผู้ทรงพลังโอเค กูจะกลายเป็นอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนแต่ก่อนจะเล่นแล้วต้องซื้อ game pass กันก่อนฮะเข้าสู่ช่วงเกเรซินเสียตังออนไลน์นะครับนามาถึงซื้อก่อนเลยครับผมคูณสอง พลังคูณสองเอ้ยซื้อหมดความเสียหายคูณสองเฮ้ย อะไรไม่รู้ซื้อไว้ก่อนครับผม auto click ซื้อนักสู้สามคนซื้อไปแล้วครับผมนาเวอร์ชั่นหมดตูดออนไลน์กูเริ่มต้นขึ้นแล้วแป๊บเดียวเราก็หมดตังค์ไปเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็เฮ้ยนี่ auto click แบบเวอร์ชั่นรวดเร็วซื้อครับผม <laughs> อะไรที่มันรวดเร็วเรากูซื้อหมด teleport ซื้อนะครับ lucky เราไม่ซื้อฮะเกเรซินไม่ซื้อ lucky นะครับอันนี้เปิดไข่แบบรวดเร็วซื้อครับผมมันจะทำให้กูนั้นประหยัดเวลาแล้วก็ค่าแบบ double ซื้อเลเวลขึ้นเร็วขึ้นซื้อโอเคครับผมหมดตูด online gaming นั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วฮะ <laughs> ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดีไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่นบล็อกฟุตคิงสังกะสีออสตุยยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับและตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วท่านผู้ชมครับผมมาถึงเราอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งฮะมีลูฟี่แยกล่างแยกเงาพันล่างเต็มเลยครับผมนี่มันอะไรวะเนี่ยผู้เข้าแข่งขันอวตาร ขอภาษาอังกฤษได้ไหม กูเริ่มเพลียนี่มันเดี๋ยวนี้มันปรับได้นะผู้ชมนี่ไง English Original เอ้ยเว้ยเว้ยไอ้หนุ่มนั่นมันมีอะไรโจโนโจบาน่าชายผู้มีความฝันและนี่คือตัวละครของเราซึ่งเราไม่มีใครเลยทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเพลงหรือได้ยินเสียงในเกมเลยวะ ไอเกมนี่มันมีผีมันมีเสียงจริงปะเนี่ยโอเคเขาบอกให้เรา auto click อืมเปิด auto click ไปเลย <laughs> หมัดยงชุน ต่อยยับต่อยยับออนไลน์ โอ้เรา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 ล่ะเป็นไงล่ะหนุ่มเป็นไงล่ะหนุ่มกูต่อยยับกูต่อยยับนี่อืออืออือหวดหวดลูฟี่ลูฟี่ก็ลูฟี่อะฮะผลนิกะมึงจะทำอะไรกูได้มาเด้น้อง จัดเลยละกันเอ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะโดฟามิงโกะเลือดเลือดสองล้านนะท่านผู้ชมเรายังไม่คู่ควรที่จะไปต่อยกับเขานะฮะโอเคไอ้นี่เฮ้ยโซลุยโซลุยขอต่อยมึงหน่อยเด้กูอยากรู้เหมือนกันมึงจะเฟี้ยวขนาดไหนกันเชียวน้องกูต่อยตายหมดอะโอเคตายเฮ้ยตอนนี้เรามีเงินสามหมื่นแล้วท่านผู้ชมกับสายฟ้าแล้วตรงนี้มีบูธให้เราด้วยทำอะไรได้อะพี่คูณ damage ว้าวต้องซื้อแล้วแหละ จังหวะนี้ต้องซื้อแล้วแหละซื้อแล้วก็ใช้ไปเลยแล้วก็นี่ด้วยฮะคูณสอง damage นะครับจริงๆกูก็ซื้อคูณสองอยู่แล้วใช้ไอ้นี่ก็อาจจะเป็นคูณสี่ใช่ไหม ใช่ไหมเกมจริงปะเนี่ย อย่าหลอกกูเด้อหลอกกูเสียตังค์เล่นอีกแล้วและตรงนี้ก็จะเป็นกาชาให้เราสุ่มนั่นเองฮะท่านผู้ชม auto ไปดีอ่าไม่ได้โอเค <laughs> เปิดมา โอ้โห ราชาเกลือของแท้ เปิดมาได้ตัวแถวบนเฮ้ยพี่กูอยากได้พ่อ One Piece is real อ่ะ One Piece มีอยู่จริง ออกมา เอาเฮ้ยมาจริงด้วยวะเฮ้ยท่านผู้ชมกูพูดปุ๊บมาปั๊บ เฮ้ยมาจริงมาจริงของแท้พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วลูกโดนัทต้องมาแล้วจังหวะนี้ไม่มาเลยท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห เกลือเกมมิ่ง <laughs> และตรงนี้อะไรโอเคเหมือนกันดีกว่าโอเคแล้วเราก็ใส่เอ่อเขาเรียกอะไรอ่าลูกน้องเราลูกน้องเราเฮ้ยแล้วมันสามารถแดกกันได้ไหมเนี่ยไอ้ลูกแพ้เฮ้ยเราสามารถปลดล็อกให้เราใส่ได้เยอะขึ้นด้วยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูซื้อไปแล้วไม่ใช่เยอะ เฮ้ย <laughs> กูต้องเสียตังค์อีกแล้วเหรอพี่อะไรวะเนี่ยโอ้ยยังปลดล็อกได้เรื่อยๆด้วย โอ้ เสียตังค์ออนไลน์โอเคตรงนี้จะเป็นคอลเลกชันของเราที่จะให้ดูว่าเอ้ยเราเนี่ยมีของเอ้ยแล้วเราสามารถกลายเป็นพ่อได้ด้วยเหรอเฮ้ยเรากลายเราเป็นพ่อได้ด้วยผู้ชมวันพีซอ่ะมีอยู่จริง <laughs> กูเอาตัวกูดีกว่าเออเดี๋ยวเล่นแล้วใจกิรีโอเคงั้นเราก็ auto click เลย อ่าฮ่า มีลูกน้องแล้วไงแข็งแกร่งแล้วตอนนี้นี่เป็นไงล่ะ โดฟามิงโกเลือดล้านเดียวทำอะไรกูได้นี่ต่อยมาเลยต่อยพ่อให้ตายไปเลยพ่อโคตรกระจอกเลยพ่อโอเคปลดล็อกที่ต่อไปใช้เท่าไหร่โอ้โอ้มันมันมันก็อ๋อให้เรามาต่อยอย่างเงี้ย ว้าวโคตรสุดยอดแบบนี้ทั้งวันก็ยังไหวกูบอกเลย <laughs> ต่อยไปเรื่อยๆแล้วกันให้เราเอาเงินไปทำอะไรได้อีกบ้างวะอ่ะมันทำได้แค่นี้จริงเหรอแบบเปิดคงเปิดของเปิดอะไรแค่เนี้ย จริงเหรอ โอเคครับผมแล้วผมก็ต่อยจนบ้านหลังนี้พังแล้วก็เราก็เข้าสู่ด่านของนารูโตะแล้วท่านผู้ชมครับอืไอ้พวกนี้มันทำไมกระจอกจังเลยอ่ะพี่ไอ้กูต่อยไม่กี่ทีก็ตายแล้วเนี่ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าคาคาชงคาคาชีเนี่ย ไม่หวัดดีลุงหื่น <laughs> โอเคเอ้ยเราเจอมาดาราด้วยท่านผู้ชมเลือด ห้าสิบ เอ็ม ใช่เยอะจริงปะเนี่ย กูต่อยเป็นขี้เลยพี่โอเคขอสุ่มก่อนเฮ้ยมีใครบ้างมีนารูโตะเฮ้ยมีมาดาระด้วย ต้องจัดแล้วแหละมาดาระ auto ได้ไหมพี่ มันต้อง join group อะและกูขี้เกียจจอยแล้วกูใช้มือก็ได้ไหม อ่าใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหเกลือแดกเกมมิ่งเออเออไอ้มาดาละมาเฮ้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมกูบอกแล้วเกเรซินี่ของจริง <laughs> ของจริงอยู่แล้วเอากระเป๋าเต็มด้วยเอ้ย ถอดเลยถอดเลยพวกมึงถอดถอดเลยพ่อออกไปไอเวน <laughs> พวกกระจอกกระจอกออกไป เฮ้ยมันแบบรวมกันได้ไหมเนี่ยรวมแบบรวมกันเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันอะไรเงี้ยเฮ้ยตอนนี้แม่งเกินมาแล้วเนี่ย แต่เราจะเก็บพ่อไว้นะกูจะเก็บพ่อไว้เพราะว่ากูว่าถ้าเรามีพ่ออยู่ในใจเนี่ย แข็งแกร่งขึ้นโอเคเราก็ต่อยเลยแล้วกันพวกนี้มันกระจอกจังเลยอะพี่เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าที่กูเคลียร์เกมนี้ภายในแบบครึ่งชั่วโมงได้เลยหรือเปล่าเออมาต่อยต่อยตายหมดอะกูบอกให้ One Piece is real One Piece is real bro <laughs> ไว้กากาชิเรียบร้อย โดนโดนนี่มาดาระเหรอไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูต่อยแป๊บเดียวตาย <laughs> ตายโหงหมดทุกตัว หมัดกูมันแข็งแกร่งครับน้องเราสามารถใส่อาวุธได้ไหมท่านผู้ชมอยากใส่อาวุธจังเลยอ่ะแบบ <laughs> มันได้แบบแข็งแกร่งเนี่ยโอเคไปด่านต่อไปเลยดีกว่าแต่ต่อไปต่อยทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ เอ็ม อย่างนั้นเลย easy นะมึงดูดิกูต่อยทีละเท่าไหร่เออดูแป๊บเดียวห้าหมื่นแล้วเนี่ยเฮ้ยแป๊บเดียวนาทีเดียวอะให้นาทีหนึ่งพอไอ้ทุกคนไอ้หนุ่มนี่มันมีอาวุธของพ่อด้วยมันมีมูราโคโมกิเลียมันเอามาจากไหนวะเฮ้ยกูอยากได้บ้างกูอยากถือดาบของพ่อ <laughs> โอเคนะตอนนี้เราก็ต่อยมาเจ็ดแสนแล้วท่านผู้ชมรออีกนิดนึง ตอนนี้มันมีอีเวนต์ด้วยนะคูณสามอะไรพวกเนี้ยเออดีเหมือนกันกูมาเล่นช่วงที่แบบ <laughs> เกมมันกำลังตึงพอดีไงใช้ได้เลย เฮ้ยทุกคนกูลืมใส่โค้ดว่ะเฮ้ยเออเดี๋ยวกูไปหาโค้ดมาก่อนนะผู้ชมนะก็ใส่ตามกูได้เลยนะใครอยากจะใส่นะครับน่าจะได้หมดทุกโค้ดตอนนี้ <laughs> easy กูละทีเดียว <laughs> รัวๆเอาโค้ดฟรีโค้ดฟรีโค้ดฟรีออนไลน์ ไอ้ตรงนี้มันมี fighter ขายด้วยท่านผู้ชมมีโบลูโตอะไรเนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวอะไรเฮ้ยโอ้ราคาเจ็ดเก้าเก้าเลยนะเฮ้ยถ้าเรามีตัวนี้สักตัวผมว่าเราน่าจะไปได้ไกลว่ะงั้นกูขอซื้อสักตัวละกันเฮ้ยแม่ง หลอกแดกตังกูจริงๆเลยเกมเนี่ยเราได้ตัวตึงพระนครมาไอ้หนุ่มนี่ออกไปแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้ามาพลังของเราน่าจะแข็งแกร่งขึ้นมาโกคูเหรอ ไอ้พวกวัยรุ่นชาวไซย่ากูจะกระทืบไม่หมดเลยพวกเวน โคตรตึงดูเงินกูด้วยนะผู้ชมมีเป็นร้อยล้านอะตอนเนี้ย โคตรโหดเลยโกหังหนึ่งบีอ่ะหนึ่งบีหนึ่งบีเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอกูสุ่มกาชาก่อนมา ว้าว รอบละห้าแสนห้าว้าว และนี่ครับผมมีตัวละครว้าวอยากได้เนี่ยแบ็กโกคูแบ็กโกคูมาหน่อยแม่ <laughs> มาก็เปลี่ยนแล้วเวน <laughs> เกลือทั้งนั้นโอ้โอ้โอ้ เกลือออนไลน์กูจะบ้าตาย gaming ดูดูสิ่งที่มันให้กูมาฮะแต่ละอัน <laughs> แถวล่างพี่แถวล่างเฮ้ย ต่อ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 รอบละห้าแสนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยเจ็ดจุดห้าโกจีต้าเฮ้ยใช้ได้เฮ้ยมารัวๆเลยว่ะเฮ้ยโกจีต้ามารัวๆว่ะเฮ้ยของจริงของจริงของจริงกับพี่ของจริง เจ็ดจุดห้า มารัวๆเออเฮ้ยเออเฮ้ยเออเฮ้ยออกรัวๆครับอืมออกรัวๆเลยครับเออโกจิต้ารัวๆเป็นไงล่ะมึงมาลองดูกันเด้แข็งแกร่งหรือเปล่าไอ้ตรงนี้คืออะไรวะ มันทำอะไรได้วะกูงงแล้วโอ้โหมึงดูไอ้บ่าวนี่เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นโจโจ้เฮ้ยมันใส่อะไรได้เยอะขนาดนั้นวะหน้า เฮ้ยป้าหรือเปล่าโอเคขอ teleport กลับไปเมืองแรกดิเฮ้ยลองแต่งเป็นไอ้หนุ่มนี่ดินี่ วัยรุ่นกล้ามใหญ่ไงโคตรเท่เฮ้ยมันมีเลเวลให้ up ด้วยมันคืออะไรวะกูก็งงเหมือนกันนะผู้ชมใครรู้บอกกันหน่อยละกันนะ โอเคถึงเวลาที่เราจะไปที่ต่อไปได้แล้วมั้งมึงดูดิกูต่อยแบบสองที่ตายสองที่ตายพวกเนี้ยทีเดียวตายเกินไปหรือเปล่าไปด่านต่อไปเลยดีกว่าครับผมต่อไปใช้โอ้สองร้อยห้าสิบไอ้อันนี้ที่ไหนครับเนี่ยเฮ้ยโห Attack on Titan เอากูกระหวดทีเดียวตายเหมือนเดิมนะที่นี่เฮ้ยพอกูใส่ตัวละครที่มันเจ๋งนี่มันทำไมมันเร็วจังวะโอเคโอเคเรามีเงิน ยี่สิบ บี ฮะท่านผู้ชมมาสุ่มกาชากันเหมือนเดิมครับโอ้โห มาดูที่ด้านตัวอะไรบ้างว้าวรีวายหัวเถิก <laughs> ทำไมหัวเป็นอย่างนั้น ใครทำลูกพี่กูเฮ้ยรีวายสุดตึงกูไหนนี่ นี่ผมเอาอัพไปอัพเกรดมาด้วยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยตัวเนี้ยเออโคตรตึงอ่ะโอเคโอเคแค่นี้พอเรารีบฮะเราทำ เราเน้นทำเวลาไงเราไปเมืองต่อไปเลยดีกว่าต่อไปก็เป็น Demon Slayer ครับผมเนซึโกะจังเนซึโกะจังเรียบร้อยครับผมเอซินนิสึวัยรุ่นโดนัทครับผมเฮ้ยตายโหงหมดอ่ะเจอกูตายตายตายหมดเลย โดนหมัดยงชุนในเปรตนี่ก็ไปตายครับผมเฮ้ยเราต้องใช้คูณสอง damage ด้วยคูณสอง damage คูณสอง damage พี่ยังมียังมีนี่หว่าคูณสอง coin เออแล้วก็คูณสอง coin ด้วย ได้เงินเยอะๆไงแล้วก็ไปที่ต่อไปเลยไงแป๊บเดียวจริงๆเหรอเฮ้ยแป๊บเดียวกูไปเมืองอื่นได้เร็วเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเร็วเกินไปหรือเปล่าเกมนี้ต่อไปฮะ My Hero Academia นะครับโอเคเฮ้ยเดี๋ยวซาตามะเฮ้ยใช่ป่ะเนี่ยไอเวนไม่ใช่แล้วว่าน่าไม่ใช่ไม่ใช่ My Hero แล้ว น่าจะเป็น One Punch Man มากกว่าท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มของที่นี่กันดีกว่าไซตามะอะไรกูต่อยสองสามทีตายโหงหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยแต่เหมือนต้องต่อยแบบสี่หมัดอยู่นะสี่หมัดสำหรับเรามันไม่ใช่ประเด็น ได้เวลาแล้วที่พวกมึงต้องไปต่างโลกนะน้องๆนะไปอีเซไกที่ไหนก็ไปเลยท่านผู้ชมดูกูจะส่งพวกมึงไปอยู่กับอาจารย์แดงไป let's go โอเคแล้วเราก็สุ่มกาชาเลยครับท่านผู้ชมอยากได้วันพันแมนเนี่ยพี่ขอสักสี่ตัวมาจัดมา ห้า บี อื้อหืออื้อหือหัวขาวทุกตัวเลย ไม่ใช่ทรงหัวขาวอ่ะโอ้โห ป้าบป้าบป้าบไอ้แกเฮ้ยไซตามะกูอยู่ไหนพี่ โอ้ยจีโนตมาจีโนตโอ้แต่กากครับผม <laughs> ลืมดู ลืมดูว่ากากเฮ้ยวันพันแมนกูอะ เฮ้ยสายตาหมูสายตาแหม่กูอยู่ไหน ดวงเกลือเกมหมิงนะท่านผู้ชม อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกูเพิ่งเห็นว่าเนี่ยว่ามันมี quest ให้ทำด้วยอ้าว <laughs> ชิบหายแล้วเขาบอกให้เราจัดการซูจิโร่ ห้าตัวเหรอนี่เหรอทันจิโร่ตัวเนี้ยนะใช่ปะเนี่ยถูกปะวะถูกตัวปะเนี่ยชิบหายแล้วมันมี quest ให้กูทำแต่กูไม่ทำเลยนะท่านผู้ชมเออเหมือน quest จะปลดล็อกให้เราเนี่ยใช้ตัวอะไรนะเขาเรียก ทำให้เราใส่ตัวละครได้เยอะขึ้นด้วยหรือว่าเขาให้เราแบบใส่ตัวละครเป็นทันจิโร่ก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวกูกลับไปที่โลกแรกก่อนโอเคแล้วตอนนี้ผมก็แต่งตัวเป็นทันจิโร่แล้วครับแล้วก็มาตีดูดิอันนี้ไงได้เอ้ยได้ได้ได้จริงด้วยเอ้ยเออดีดีดีมันมี quest ให้ทำนี่หว่าท่านผู้ชมโอเคพอกูทำ quest ไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะเริ่มแบบ <laughs> ให้กูต่อยเยอะเรื่อยๆซึ่งแน่นอนครับผมวิถีคนบ้านรวยของเราไม่ทำครับผมขี้เกียจ <laughs> โอเคกูทำไปแค่นั้นละกันที่มันปลดล็อกด้วย Robux ได้นะแต่ไม่เอาดีกว่า <laughs> กลับมาที่ลูกพี่เราดีกว่าครับผมท่านผู้ชมแล้วเราก็มุ่งหน้าไปปลดล็อกที่ต่อไปให้เร็วที่สุดกันดีกว่า ไหนดูขอดูที่กูต่อยพวกนี้กี่ทีตายตอนนี้โอ้โห easy มากเลยพี่ปบปบปบโอ้ยไซตามะตัวนี้แข็งแกร่งนะเนี่ยใช้ได้เลย ลูกพี่แข็งแกร่งมากเลยแต่ผมก็ต่อยลูกพี่ตายเหมือนเดิมอยู่ดีครับผมแล้วผมก็จะไปที่ต่อไปเลยครับไป let's go ต่อไปใช้ ยี่สิบ บี กันเหรอ เมืองสุดท้ายยังเนี่ยว่าน่าจะยังน่าจะมีอีกเยอะเฮ้ยมันมี boss time ด้วยนะผู้ชมเฮ้ยเนี่ยบอสจะมาแล้วด้วยในอีกสิบวินาทีเฮ้ยงั้นกูรอกดเลยกูรอกดเลยเผื่อได้เข้าเผื่อเข้าได้กูกดแล้วกูกดแล้วกูกดแล้วนะผู้ชมกูกดแล้วอ้าวไหนวะ boss time อ่ะอ๋อมันต้องอาจจะต้องไปตามเมืองหรือเปล่า น่าใช่อะท่านผู้ชมอ๋อมันน่าจะอยู่ตามเกาะอะไรพวกนี้เหรอเฮ้ยนั่นหรือเปล่านะบอสหรือเปล่าเฮ้ยไปดูดิวิ่งไปดูก่อนยังไม่ได้ให้ยังไปไม่ได้โอเคตรงนี้จะเป็น exclusive เยอะกันเหรอไหนขอดูดิ exclusive <laughs> ไหนมีตัวอะไรบ้าง Exclusive Fighter ก็ไอตัวที่กูซื้อไปไม่ใช่เหรอใช่ไหมไอ้โอ้ยมันเปลี่ยนแล้วท่านผู้ชมเป็นอาคายวุฒ เฮ้ยเป็นอาคายวุฒราคา หนึ่งพัน Robux เฮ้ยถ้ากูซื้อตัวนี้กูอาจจะแบบแข็งแกร่งเลยไงเอาเลยแล้วกัน <laughs> เสียตังค์ออนไลน์แล้วกูหมดแม่งหลายพันแล้วเนี่ยอีเวนกูได้กูได้อาคายวุฒมาเป็นผัวแล้วท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมไปเปลี่ยนเป็นอาคายวุฒด้วยที่โลกหนึ่ง อันนี้มีออร่าด้วยออร่าคืออะไรอะพี่ ออร่าคืออะไร สี่ร้อยห้าสิบ บี จ่ายสิบห้าทีเพื่อจะเพิ่ม master aura อะไรวะเนี่ยเออช่างมันโอ้นี่กูมีออร่าดู โอเคขอกลับไปโลกหนึ่งก่อนเฮ้ยเริ่มเริ่มสนุกแล้วกูเริ่มกูเริ่มชอบแล้วเกมนี้ ต่อไปเราอยู่ในด่านของ Hunter X Hunter นั่นเองนะท่านผู้ชมฮะราชามงราชามดเฮ้ยเราก็ตีพวกนี้ยากอยู่นะเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องเกินมาเด้คิดว่ากูกลัวซะที่ไหนละต่อยไปเด้ ไอ้พวกนี้แข็งแกร่งนะเนี่ยไอ้ต่อไปได้เป็นที่สุดท้ายเลยปะใช่ปะเนี่ยโอ้ย มีกรนี่กรใช่ไหมกรล่างเกเรชัดเลยชัดเลยและทำไงให้เราแบบใส่ตัวละครได้เยอะๆวะท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะเออ กูเป็นแค่เติมอย่างเดียวแหละท่านผู้ชมเอ้ย ขายหมดแล้วก็ไปจัดครับผมยี่สิบห้าเฮ้ยไม่พอเอ้ยเกินไปหรือเปล่ามาสักตัวก่อนโอ้ยใช้ได้เนี่ยโอ้ยตัวตัวตัวพวกนี้ใช้ได้อยู่ ไหนลองกระทืบดิเฮ้ยมันต่อยได้อยู่ เฮ้ยแรงอยู่แรงอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่นี่นี่เอาเรื่องอยู่ไอ้ตรงนี้คูณสอง power aura ถ้าต่อยในนี้เราจะคูณสองอย่างนั้นหรือ อุ้ยโคตรตึง เออแต่กูฟาร์มเงินก่อนพี่กูเงินจะหมดตูดแล้วเฮ้ยคีรัวตัวนี้มันเอาเรื่องอยู่นะท่านผู้ชมมึงดูดิไอ้โคตรตึงอ่ะแล้วผมกำลังจะฆ่าคีรัวตัวนี้ตายท่านผู้ชมมาดูได้เท่าไหร่ป้าบก็ไปครับผมโอ้ยโอ้ยได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ไอ้ตรงนี้มีกรด้วยท่านผู้ชมกรกรล่างไม่ใส่เสื้อผ้านะแก้ผงแก้ผ้าออนไลน์โอเคกูสุ่มเลยแล้วกันป้าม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 เกลือเกมมิ่งเอาต่อป้าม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 เฮ้อเกลือไปดิไอ้ทีหนึ่งเออเออเออ เกลืออีกแล้ว ปาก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 โอ้โหไม่มาเลยพี่ลูกพี่กรอะลูกพี่กรผมใช่เลยครับผมเกลือออนไลน์ไปฮะเป็นไงละมึง ไอเวน กูจะบ้าตายโอเคที่ต่อไปใช้ห้าทีอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเขาบอกบอสอยู่ที่วันพันแมนท่านผู้ชมบอสอยู่ที่วันพันแมนไหนวะนี่เหรอนี่ไง hero hero test starting โอเคเข้าเลยมากูกูเข้าเลยกูพร้อมแล้ว โอเคสตาร์ทโตไปเข้าไปเลยเอาไหนวะเมนเข้าไปเลยพี่เฮ้ย อันนี้อันนี้เหรออันนี้อะฮะอันนี้อันนี้คือบอสเหรอเดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย แล้วมาให้กูเข้าไปทำยังไง hero test อ๋อมันเป็นเหมือน quest อะไรเงี้ยเหรอเอากูด้วยให้ไปสู้กับบอส เอาหรือว่าตัวนี้ไม่ใช่บอสเอากูงงไปหมดแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้นี่มาอีกแล้วลูกพี่ ลูกพี่ช่วยผมหน่อยอันนี้ต้องเขาจะทำยังไงแม่ ผมทำไม่เป็นนะลูกพี่พอกูมันเพิ่งมาเปิดดูแชทกับผมเป็นคน เอฟ ซี กูเต็มเลยตอนนี้ กูต้องพิมพ์ขอบคุณเขาก่อนขอบคุณครับ กูเล่นไม่เป็นครับน้อง กูต่อยมั่วหรือว่าตรงนี้วะท่านผู้ชม นี่เหรออันนี้คือบอสเหรอว่าไม่น่าใช่นะอ๋อจริงปะเนี่ย อันนั้นคือบอสจริงเหรอเมื่อกี้เฮ้ย ใช่ปะ กูงงไปหมดละ เมื่อกี้มันกาละไม่ใช่เหรอแล้วมันมาอยู่ในวันพันแมนได้ยังไงงงโอเคกูว่าจบเพียงเท่านี้ก่อนแบบนี้ฮะ ใครมีอะไรอยากแนะนำเกเรซินก็คอมเมนต์นะครับขอบคุณมากไปละ <laughs> บุกอาคายยุทธไปละบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป